สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
ตาดี
นี่
ช็อกโกแลตดูไบละทุกคน ตอนที่มันออกใหม่ๆ ก็นึกอยากกินอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าที่นี่มันไม่มีขาย มันเพิ่งมาประมาณได้ ไม่เกินสามเดือนนะ เพิ่งเข้ามาอิตาลีอะที่ไทยเราฮิตไปเป็น เป็นปีแล้วมั้งเนาะใช่ป่ะ
หนูก็ว่าน่าจะเป็นปี
พูดอะไรมั่งก็ได้เหมือนกั้นหายใจอะเธอกั้นหายใจทำไมอะ
ไม่ได้การจมูกมันตัน
แหมปุ๋งแม่ออกจะหอมนะจะบอกให้ เนี่ยขนาดจมูกแม่ไม่ค่อยได้กลิ่นดีอะแม่ยังได้กลิ่นเลยอะกลิ่นโคตรรุนแรงมากเลย
แย่มากเลยอะ
ดีใจด้วยเลยอะแม่ชอบแบ่งปัน มา เดี๋ยวเราจะมาชิมไอ้เจ้าช็อกโกแลตดูไบกัน ที่เขาว่ามันอร่อยนักอร่อยหนาเนี่ยมันจริงไหมกุ๊กไก่จะได้พูดเผื่อสำหรับคนที่ไม่มีกำลังเงินในการซื้อกินนะคะ เพราะว่าราคามันแพง แพงจริง เข้ามาอิตาลียังแพงเลย ไอ้ช็อกโกแลตไซส์แบบเนี้ยนะ แบบเนี้ยที่แพงที่สุดในอิตาลีก็ประมาณ ห้าหก ยูโรนะ ที่แพงที่สุดเลยนะ ช็อกโกแลตบาร์แบบเนี้ย มันจะเป็นแบบพวกสอดไส้ผลไม้สอดไส้อะไรพิเศษอะไรอย่างนั้นอะแต่สไตล์ช็อกโกแลตดูไบเนี่ยคือถั่วพิสตาคิโอมันจะบึ้มมาก อันเนี้ยราคานะคะ
ปิดแมสแม่แต่มันน่าจะเห็นแหละ
ต้องปิดหรอกให้มันเถอะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราหรอกนะ เราซื้อมากินเพราะว่ามีแค่ยี่ห้อนี้ตอนนี้ คือราคานะคะ เก้ายูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ก็สิบยูโร สิบยูโรคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาท แต่เนี้ยถูกหน่อยทั้งๆที่ไอ้ไส้เนี่ยบึ้มมากเลย
แต่เอาจริง
แม่ชิมไปแล้วกับป๊า
อันนี้ อันถูกหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าแพงอยู่ดีเพราะความที่เราชิมมันเล็กแค่นี้แต่ว่าสี่ยูโร
เออมันเล็ก <laughs> มันแพง เออสี่ยูโรอันเนี้ยสี่ยูโรก็ถือว่าแพง เราซื้อมาทั้งหมดสามอัน เดี๋ยวอันนี้ก่อน อันนี้เป็นช็อกโกแลตนม เอ้ยช็อกช็อกโกแลตขาว อันนี้เป็นช็อกโกแลต
ดาร์กช็อกโกแลต
dark chocolate
อันนี้ช็อกโกแลตนม
เอ่อ ช็อกโกแลตนม
ซึ่งหนูยังไม่ได้ชิมมีแค่แม่กับปลาที่กิน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เปิดอันนี้ก่อน เปิดอันนี้ให้ลูกชิมก่อน มาเปิดอันนี้ดูกัน
ชิม ไหน
ดึงออกมาเลยทั้งอัน เดี๋ยวแม่ชิมด้วย เพราะเมื่อวานแบบรู้สึกมันเลี่ยนอะเลี่ยนมาก เออ ข้างในบีบีให้คุณผู้ชมดูด้วย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ให้แม่บีเองไหมมา ให้แม่บี
ปิดเสร็จแล้วไง
ไม่ข้างในดิเว้ย
อ๋อ
โอ้จังหวะ
อ้าวก็ไม่บอกหรอกให้แบบให้บีบทำไม
พี่ขอโทษนะทุกคน ความจริงก็
ก็โง่จริง
แอบแอบด่ามันประมาณเนี้ยบ่อยๆ นี่ ก็จะเป็นถั่วพิสตาคิโอบดแบบนี้ แล้วก็มีเส้นอะไรนะ คูคูนาฟ่าอะไรสักอย่างอะนะ อันเนี้ย <laughs> มันละลายอยู่ในมือโคตรไม่น่ากินเลย เชม
อืม
เฮ้ยวันนี้พอได้กินอยู่นะรับรู้ความกรอบใช่ไหม โคตรเลี่ยน ขอโทษทุกคนนะพูดไม่ค่อยเพราะ เพราะตัวจริงของแม่เป็นไง ถอย ไม่บอก
เป็นคนน่ารัก
ขอบคุณครับ
เหมือนไปเที่ยวสวนสัตว์
เหนื่อย เพราะว่าแม่บอกหลายรอบแล้วนะบอกคุณผู้ชมที่ชมว่า หนูกุ๊กไก่น่ารักจังเลย อะไรอย่างเงี้ย ขอโทษนะคะ ถ้าบางคลิปอาจจะทำให้ผิดหวังเพราะกุ๊กไก่ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยนะใช่ไหม เป็นคนแบบที่อย่างที่บอกถอย เถื่อน
ดูกลางๆนิดนึง
ที่แบบ ฮะ
ดูกลางๆนิดนึงแต่ว่าคนนี้เป็นคนน่ารัก
อะไรว่าแม่กลางได้ไงเนี่ย
ไม่คือถ้าใครดูคลิปโลมแล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจว่าหนูหมายถึงอะไร
อืม อ๋อคลิปที่ไปเที่ยวโรมใช่ไหม
และ ใช่
ใครยังไม่ดูย้อนไปดูได้นะ
ไม่น่าแต่โลม
หวานว่ะ
ว่ามันก็ไม่แย่นะแต่ว่ามันก็เลี่ยนอะ
เลี่ยนมันเป็นช็อกโกแลตนมด้วยเนาะ
ใช่
หวานไปหมดอ่ะ
แล้วมันก็จะมีความเค็มโดดขึ้นมานิดนึง
อืมจากไส้
ใช่ หรือว่ามันก็ไม่แย่
เดี๋ยวมาชิมอันนี้ ความคิดเห็นนะส่วนตัวนะคะอันนี้ไส้มันบึ้มมากอันนี้คิดเป็นกิโลถือว่าแพงกว่าเพราะไส้มันเยอะนะ คือคนที่ไม่มีกำลังเงินซื้อและไม่เคยชิมและคิดอยากจะชิมนะไม่ต้องไปหาซื้อมาชิมหรอก <laughs> จริงนะ จริงไหม
อืมหรือว่ามันคล้ายๆไอ้นี่เหมือนกันนะไอ้ช็อกโกแลตที่มันมีเขาเรียกอะไร rice ball ป่ะที่มันเป็นกรุบๆข้างในอะที่ที่มันเป็นแบบ
อ๋อ ไม่รู้จักอะเดี๋ยว
หนูก็อธิบายไม่ถูกใช่ไหมไอ้ที่ช็อกโกแลตที่มันเป็นแบบอืมมันมันมีเขาเรียกอะไรผสมข้างในตัวเนื้อช็อกโกแลตอยู่แล้วที่จะมันจะเป็นแบบเม็ดข้าว
เออ
กรอบ <laughs> ที่กัดแล้วมันจะกรุบกรุบแบบนั้นอะ
อ๋อ มีความคล้ายนะ
คล้ายๆซีเรียลเอ้ย feel คล้ายๆซีเรียลประมาณนั้นนะหนูว่า
อืม
คล้ายๆกัน
อืมชิม ป้าเดินมาแล้วป้าเดินมาแล้ว อันนี้ช็อกโกแลต บาง
È uguale a quell'altra col cioccolato bianco.
อืม
อืม
กูกลายเป็นคนชอบ white chocolate มาก
อี โอเค
เฮ้ย
นี่โอเคเหรอ
เค็มว่ะ อืม
Salato?
อืม
อุ้ยดูดู
แล้วนี่เค็มโดดอะแต่อร่อยเค็มอะ รสจัดมากคือแบบหวานหวานจัดมาก เค็มมากเค็มที่นำเลยอะ อืมหวานเค็ม ถือว่าอร่อยไหม ถ้าคนชอบช็อกโกแลตขาวก็อร่อยกว่าเมื่อกี้ ที่แต่ไส้ต่างกันกับเมื่อกี้นะ อืม ไส้อันเนี้ยจะออกไปทางหวานมากกว่า หวานแต่อันเนี้ย ไส้เค็ม
ไม่แน่ใจ เลยว่ามันหวาน
Non già sentito questo, amore?
อะไร ไม่ใช่รสเซนซี
Non ti piace?
Ma è normale.
อืม
Non è buono, ma non è cattivo.
อืม หวานชอบไหมไวท์ช็อกโกแลต
มันชอบไวท์ช็อกโกแลตมากกว่านะ
เอาจริงๆนะมันคล้ายช็อกโกแลตอิตาเลียนอยู่แล้วอะจริงไหมเพราะช็อกโกแลตอิตาเลียนมันมีแบบว่าที่แบบว่า มีใส่ถั่วพิสตาคิโอมีถั่วเฮเซลนัทสารพัดถั่วแล้วก็พวกผลไม้ป่าอบแห้งจริงไหมพวกเบอร์รี่อะไรเงี้ยนะมันมีอยู่แล้วอะมันคล้ายมากนะคล้ายของอิตาลี
อืม
แต่ว่ามันจะมีไอเนี่ยไอเส้นอะไรกรุบๆอะเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเอง มาคราวนี้เราจะมาแกะดาร์กช็อกโกแลตกัน
Meglio questo.
<laughs> รู้ ป๊าป๊ามายืนชี้อันนั้นอร่อยกว่ารู้ ไอ้ขนมที่จะไว้ปิดท้าย อันนี้นะคะดาร์กช็อกโกแลต
Ah, fondente?
ใช่ ก็ดำ ดำ
Questo forse che roba però a te.
No, piace di più bianco. อืม กลิ่นโคตรไอ้นี่เลยอะรุนแรงว่ะไอ้ dark เนี่ย
Ecco.
อะไรนะให้ทุกคนดูไส้เนี่ย นี่เฮ้ยไส้เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะอ่ะป๊าป๊า
เมื่อกี้หนูลองไอเนี่ยจิกไส้มาชิมนิดหน่อยอะเออมันเป็นความเค็มที่แบบนัวๆมันมันคือแบบเออก็เป็นของพิสตาคิโอนะ
อืม อืม
แต่แต่ถ้าบอกไม่บอกก็จะไม่รู้
ใช่
แต่ถ้าบอกก็คือแบบเออใช่
ช็อกโกแลตกลิ่นมันแรงกว่ามันกลบกลิ่นหมดเลยยิ่งอันเนี้ยนะกลิ่นแรงมากดาร์กช็อกโกแลต อันนี้ฉันไม่ชอบ เค็ม ขมหวาน
Perché il cioccolato fondente è più amaro.
อืม อืม อันนี้อันนี้โคตรไม่ชอบเลย
อืม อืม
ไอ้ป่ะ ไอ้ป่ะ
ไม่ตอนเนี้ยไม่
อืม
อืม
เก็บพับใส่ซอง
อืม
อันเนี้ยไม่ชอบมาก
มันจะบอกว่ามันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่เพราะว่า ถ้ากินแบบสำหรับหนูนะสำหรับ รสชาติ ที่กินกับช็อกโกแลต dark choc อ่ะ
พูดดัง
ก็คือก็คือช็อกโกแลต dark choc ปกติแค่เพิ่ม texture เข้ามาแล้วก็มีความเค็มเพิ่มขึ้นมาแต่หนูว่ากลมกล่อมนะ
ๆอืม
ไม่แย่
แต่ไอความเป็นดาร์กช็อกโกแลตมันกลบทุกอย่างหมดเลยนะสำหรับแม่นะ
อืม
บอกไว้ก่อนนะความคิดเห็นที่เราแสดงเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าอร่อยมากแต่พวกเราเห็นว่างั้นๆเลยทุกคนกินอย่างอื่นอร่อยกว่า
นั่นก็ไม่แย่นะ
ก็ไม่แย่ไม่แย่
คือหมายถึงสำหรับหนูคิดว่ามันก็ไม่แปลกใจถ้ามันจะเป็นแบบที่ฮอตฮิต
เฮ้ยแต่บ้านเราอ่ะเชื่อคนไทยอ่ะมีนิสัยแบบประมาณว่า
ชอบตามเทรนด์
ตามเทรนนะแล้วก็
อืม
ไวโคตรไวมากอะไรใหม่มานี่พี่ไทยแบบ ชิมก่อนลองก่อนเสมอจริงๆนะ
คือพูดง่ายๆก็คือทุกครั้งที่ไปไทยแล้วคือแบบไปกินอะไรสักอย่างอ่ะคือญาติๆเขาก็จะบอกว่าเขาคิดกันตั้งนานแล้ว
อืม เออ
จะให้หนูทำยังไงก็หนูอยู่ที่เนี่ยแล้วก็
เออที่นี่มันไม่มีกิน
สายตาว่างเปล่าเพราะว่าช่วยไม่ได้ไม่ได้จริง
ที่นี่เขาไม่ตามเทรนอ่ะพูดง่ายๆคลิปย้อนคลิปกลับไปที่โรมอีก เค เอฟ ซี ที่นี่ก็เพิ่งมี
ๆใช่
ใช่เพิ่งมีจริงๆเพราะว่าอิตาลีอ่ะเขา โคตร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 แบบว่าชาตินิยมนะ อะไรของเขาดีเขาไม่อยากเอาอะไรที่แบบ ไอ้นั่นนั่นอะไรเข้ามาจริงปะ ของเขาดีจริงหลายอย่างก็จริงแต่ว่าบางทีเราก็อยากกินของที่เราเคยกินใช่ไหม
อืม ใช
แล้วเราก็อยากกินของอะไรแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
่ อืม ขอไอบ้าง
ขอโทษนะคะ
โอ้ยขอไอบ้าง
เอ่อติดหวัดกันทั้งครอบครัวแต่คนที่เป็นหนักที่สุดคือ อีแม่ไม่รู้เป็นอะไรเออนี่ก็เป็นหวัดเริ่มจากพี่มิกก่อน
ตัวเองดื้อค่ะ
ดื้ออะไร
ก็คือตัวเองใกล้จะหายป่วยแล้วแล้วเมื่อวานไม่สิเมื่อเมื่อวานหรือวันนี้นะที่ฝนตกลงเม็ดตัวเองก็ยังเดินออกไปข้างนอกจะกลจะเก็ตก็ไม่ใส่
ก็มันร้อนมันไม่ได้หนาว
อืม
เออ ไม่ไอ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 ความเป็นไข้หวัดใหญ่มันเป็นก่อนที่จะเดินอีกแค่มันยังไม่หายแล้วเดินออกไป เอ้ยช่างมันเถอะเรามาพูดเรื่องขนมกันดีกว่า ขี้บ่นคุณยายแก่
ไม่ได้บ่น
นะโอ้โหอย่าพูดเลยอยู่บ้านบ่นแม่ทุกวันอ่ะ
เฮ้ยแต่แต่อยากให้หนูเล่าความฝันอันนั้นอยากเล่ามากเลยเพราะคือแบบว่ามันเป็นภาพที่หนูแบบไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งใจนึกถึงแต่แค่หนูฝันว่าแม่อะไม่สบาย แล้ววันหนึ่งอ่ะฝนตกแต่แม่ก็ยังดื้อด้านที่จะมาทำความสะอาดข้างนอกทำความสะอาดขนมข้างนอกแล้วก็มีป้ายืนบ่นแม่ว่าจะออกทำไมฝนมันตกดูสินี่ป่วยแล้ววันต่อมาวันต่อมาเป็นอย่างนั้นจริง
อืม แม่เป็นไข้
ๆไม่ก็
แต่แม่ก็ไม่ได้ออกไปขัดอะไรนะ
ไม่ก็ไม่ได้ไปขัดแต่แค่ไปดูแซมมี่ป่ะ
เอ้าก็เป็นห่วงน้องว่าแซมมี่กำลังจะจำศีลไง
เออ อืม
ใช่หรอกเออแล้วเนี่ยเออแม่ใส่หมวกอันเนี้ยเพื่อให้ร่างกายมันอบอุ่นที่สุดเนาะให้หัวมันอบอุ่นมากๆทั้งๆที่ขอบอกนะเหงื่อออกอะเหงื่อออกตลอดอะ
อืม
คือแบบ เป็นหวัดน่ะต้องหัวพวกอะไรเงี้ยมันจะร้อน เมื่อก่อนเว้ยตอนที่เราทำคลิปเนี่ยคลิปน้ำยาวเนี่ยเออยาวช่างมันถ้าใครจะดูจนจบก็ดีใจด้วย
ขอบคุณค่ะ
เออเมื่อก่อนตอนที่แบบลูกออกคลิปแล้วก็ใส่ใส่หมวกฮูดอย่างเงี้ยมีเสื้อฮูดใส่หมวกฮูดอยู่บ้านใช่ป่ะ
วัวเลยเนี่ย
มีใครมามาคอมเมนต์บอกว่าบ้าหรือเปล่าอยู่บ้านยังใส่หมวก ใส่สวมหมวกเงี้ย
มันอุ่นนะคะทุกคน
เอ้ยแม่ตอนนั้นตอนนั้นแม่เป็นแม่เพื่อมารยาทใช่ป่ะแม่ก็จะไม่ได้ไปด่าไปว่าอะไรเขาแต่ หลังกล้องแม่ก็บอกว่าอะไรนะ เสือก <laughs> จริงกูไก่เป็นคนงั้นจริงอย่างที่บอกอ่ะกูไก่เป็นคนถ่อยคนเถื่อนอ่ะไม่ผิดเลยเป็นคนใจดีเป็นคนดูอบอุ่นน่ารักก็จริงแต่ว่า
ก็กับคนที่ควรจะ
ควรจะเป็นเออกูไก่ไม่เคยพูดกูมึงไม่เคยพูดอะไรกับลูกเลยแม้แต่คำเดียวตั้งแต่เล็กยันโตไม่เคย
ใช่
เลี้ยงลูกนี่คือแบบว่าอย่าพูดนะว่า ลูกอ่ะดีเพราะพ่อแม่ไม่จริง ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมัน เปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่าที่ตัวลูกจะเป็นด้วยซ้ำพ่อแม่มีหน้าที่สอนเฮ้ยคลิปนี้มันทำแยกอ่ะเพราะมันยาว
โอเค
กว่าที่น้ำหวานจะเป็นเด็กดีอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพราะแม่คนเดียวเพราะตัวเขาด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะลูกอ่ะลูกเราเป็นคนดีอย่าเอาความดีเข้าตัวเราดูลูกด้วย <laughs> เออแหละต้องทำแยกเพราะเรื่องนี้มันแบบหุยมันมากเนาะเรื่องที่เราเลี้ยงลูก เลี้ยงเดี่ยวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตั้งแต่เออเด็กแล้วเลี้ยงมาคนเดียวด้วยสอนมาคนเดียวด้วยอย่างเงี้ย
หนูลูกแม่
กินเออกินหนมต่อดีกว่า
เฮ้ยแม่กับหนูมาเลี้ยงไม่ใช่หรอ
โอ้ย อย่าอย่ารื้อฟื้นความจริงเลยอ่ะกินหนมกันเถอะ นี่นี่นี่หนมอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่มันอร่อยเวอร์ขนาดคนที่ไม่ชอบขนมนะคะก็ยังบอกว่าอร่อย มันเป็นคล้ายๆบิสกิตเนาะบิสกิตเบาๆแล้วก็เป็นสอดไส้ซอสคาราเมลแล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตนะคะ พี่มิกอะเป็นคนชอบกินแล้วก็ซื้อมา ที่เซเว่นบ้านเรามีขายด้วยนะไม่รู้ยี่ห้อเดียวกันไหมแต่มันเป็นซองสีน้ำเงินทองอะเป็นซองแบบว่าเนี่ยเป็นซองคล้ายๆอย่างนี้เลย พี่มิกก็ซื้อกลับมาครั้งที่แล้วก็ได้กินไปอยู่ มันอร่อยจริงๆขนมพวกนี้ อร่อยแบบอันเนี้ยสมควรซื้อกินมากกว่าไอ้พวกนี้ด้วยซ้ำในเซเว่นมีขายถูกด้วย
ไก่นะ หรอ
อยากกินอะเด้
No, io lo voglio, ma
Quanto costa?
ma poco, tre euro e qualcosa, lo rompe tutto, amore.
สามยูโรกว่า
tre euro e qualcosa.
สามยูโรกว่าถูกเวอ ร์
E secondo me è uno dei dolci più buoni.
อร่อยมากคุณผู้ชม
เอ้ยอยากให้เทียบอันนี้คือเกือบสี่ยูโร
สี่ ก็สี่สามยูโรเก้า
อันนี้
Perché, perché la
เก้า สี่ยูโร
เก้าเก้า
Lindt è una buona marca di cioccolato.
No, sì, sì,
Perché...
สี่
però questo quattro euro e questo
Sì, e c'è
Questo vende,
<laughs> tre.
sette, c'è
vende, vende anche la marca, però
sette confezioni da due barrette l'una, eh.
questo vende il sapore.
Sì, però è buono.
นี่ อร่อยจริง รับประกันจากคน ที่ไม่ชอบกินขนม
Basta, no, io non
มันมีสองอัน
ne voglio più dolci, mi stufa.
นี่ข้างในนะคะ มีสองอันแบบนี้
C'è un posto di caramello.
อืม อร่อยมาก หวานนะหรือจะชิมกับแม่
นิดเดียว
แกให้ทุกคนดูข้างในนะคะ ดูนะ ข้างใน
โห
อุ้ยคาราเมล คาราเมล หักเป็นด้านคาราเมล นี่คือด้านคาราเมลนะ ดูด้านบิสกิตอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ อร่อยอ่ะ ให้ชิ้นเล็ก
อืม ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อืม
ปกติแม่เป็นคนที่ไม่ชอบกินบิสกิตอะไรพวกนี้เลยหวานก็รู้เพราะแม่รังเกียจความที่มันติดติดฟันอะติดร่องฟันอะ กับน้ำตาลเนี้ยทำให้ปากมีกลิ่นอะแปรงฟันสามสี่รอบก็รู้สึกว่ามันยังมีอยู่เงี้ยปกติกูกลายเป็นคนกินขนมยากนะบิสกิตอะไรพวกนี้ไม่กินแต่อันนี้โคตรอร่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยรู้สึกถึงบิสกิตมันจะรู้สึกถึงคาราเมลกับช็อกโกแลตมากกว่า คาราเมล คาราเมลแน่นมาก ช็อกโกแลตด้านนอกก็เป็นช็อกโกแลตนมนะคะ อร่อยไหม ไปพอแค่นี้เนาะ
เอ๊ะกดโหวตอีกรอบไหมเพื่อแบบสรุปว่าอันไหนอร่อยสุดอันไหนอร่อยน้อยสุด
อืม อ่ะคุณสรุปเลยคลิปยาว
นะอ่ะอย่างที่หนูเคยบอกนะรสชาติสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินนะคะมันจะเป็นรสช็อกโกแลตปกติแค่มีรสชาติความเค็มโดดขึ้นมานิดนึงความ
สรุป
texture ที่มันแบบกรุบๆคล้ายๆเหมือนไอ ไอเม็ดข้าวกรอบๆที่เขาใส่ในช็อกโกแลตอะคล้ายๆซีเรียลประมาณนั้นถ้าใครเคยกินหนูว่ามันมันเหมือนเลย
อืม เออเออจริง จริงมันคล้ายซีเรียลมากไอ้เส้นคูนาฟ่าอะไรไม่ต้องไปหาความพิเศษว่ามันพิเศษมันมาจากที่อื่น ข้าวพองอะ เราไปอยู่ในช็อกโกแลต <laughs> ซีเรียลข้าวพองเลยเวลาไปอยู่ในช็อกโกแลตอะ
อ๋อข้าวพอง อืม
ต่อให้คุณหลับตาเคี้ยวมันก็คืออย่างนั้นแล้วก็แบบ
มันมีความเค็มโดดขึ้นมานิดเดียว
อืมแล้วก็มีความแบบเลี่ยนๆเนยๆอะ
จางๆ อืม
ประมาณนั้น
ขึ้นอยู่กับช็อกโกแลตที่เคลือบด้วยอย่างสำหรับหนูนะที่รับรสค่อนข้างแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คืออันเนี้ยเลี่ยนสุดเพราะว่าเป็นเอ่อ
อืม ไส้มันเยอะ
ไม่ใช่สำหรับหนูมันคือตัวช็อกโกแลตข้างนอกอ่ะมันไม่ใช่ข้างใน
เป็นช็อกโกแลตนมคือไส้มันหวานอยู่แล้วพอมาบวกกับช็อกโกแลตช็อกโกแลตนมที่หวาน
ใช่ช็อกโกแลต มันก็เลยแบบเพิ่มเข้าไปอีก
แล้วมันมีกลิ่นช็อกโกแลตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่หนูว่าถ้าคนชอบ
อืม
milk choc อาจจะชอบก็ได้เพราะว่าอันนี้ส่วนตัวหนูไม่ไม่ชอบรสนี้อยู่แล้วแต่ก็อร่อยนะไม่แย่
อืม ใช่ใช่เขาเรียกอะไรอะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะแบบรสนิยมใครรสนิยมมันเออในทุกๆเรื่องใช่นี่เป็นความคิดเห็นของพวกเรา
ใช่ใช่ เป็นเป็น ใช่ รสใครรสมัน อืมแต่หนูว่าคนที่ชอบ milk choc เราน่าจะชอบเพราะว่าสำหรับหนูก็ยังถือว่าไม่แย่เลยเพราะฉะนั้นคนที่ชอบก็คือชอบ
อืม อืมโอเคปะ
โอเค
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวก็จะไป ดื่มอะไรดีวะให้มันล้างความเลี่ยนก่อน <laughs> น้ำขิงแม่ต้มน้ำขิงไปเต็มหม้อเลยใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเนาะคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปเอ่อ เลี้ยงลูกยังไงตั้งแต่เล็กจนโตมาอะไรแบบนี้สนิทกันแค่ไหนสองแม่ลูกเนาะ อืมไปลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ